สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับฟ้ารีวิว อี พี สองนะคะ วันนี้ฟ้าจะพาทุกคนมารู้จักกับมะขามแซ่บพริกตราจี๊ดจ๊าดจ้า ส่วนประกอบนะคะประกอบไปด้วยมะขาม เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำตาล สามเปอร์เซ็นต์ เกลือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ และพริก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่สำคัญไม่ใส่วัตถุกันเสียค่ะ มาดูวิธีการแกะกันค่ะ ซึ่งก็ง่ายแสนง่ายเลยค่ะ แค่กดพลาสติกข้างหน้าออกนะคะ ก็จะหักแล้วก็เปิดฝาออกง่ายๆแบบนี้เลย เดี๋ยวเรามาเทสรสชาติกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม เงา อือหือทุกคน คือฟ้าตกใจจริงๆนะ คือปกติเวลาที่ฟ้าทานมะขามคลุก รสชาติแบบนี้ใช่ปะ มันจะหวานเลยอะ หวานเลยทุกคน แต่อันเนี้ยคือมันได้ความเปรี้ยวแบบความจี๊ดจ๊าดสมกับชื่อแบรนด์เขาจริงๆอะค่ะ มันจะมีทั้งความเปรี้ยวจากเนื้อมะขามนะ แล้วก็ไม่มีเม็ดมะขามเลย เคี้ยวเพลินมาก แล้วจากนั้นก็จะตามด้วยรสหวานแล้วก็เค็มมาตัดกันนะคะ แล้วก็ทิ้งความเผ็ดที่ปลายลิ้นเล็กๆอะ ทุกคนอร่อยจริงๆอะ ฟ้าหยุดกินไม่ได้เลยอะ และฟ้าก็มีเกร็ดความรู้มาฝากเช่นเคยค่ะ มะขามนะคะ ช่วยกระตุ้นระบบขับถ่าย ช่วยขับลมในลำไส้ ช่วยแก้ไอ แล้วก็ช่วยขับเสมหะ สำหรับ อี พี นี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ อี พี หน้าฟ้าจะมารีวิวอะไรฝากติดตามชมด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย